ผักงาม ซ้ำผักเลยครับ อืม พิเศษเส้นเล็กตับ ตับอย่างเดียว อืม
อืมพ่อได้เยอะแล้วของแม่
อันนี้ แบ่งละเอาไป อันนี้ใส่ทุกอย่างครับพิเศษเหมือนกัน ไม่ เส้นหมี่ มีหมูเปื่อยเอาใส่ลงไปหนึ่งช้อน น้ำตาลวันนี้พอแล้ว ปกติจะไม่กินน้ำตาลเยอะ ไม่กินเค็ม
อีกไหม
พริกหนึ่งช้อนใหญ่ครับชอบกินเผ็ด โอ้กระแสบ โอ้นี่พริกขั่วพริกป่นขั่ว น้ำส้มนิดนึง น้ำส้มหนึ่งช้อน นี่พอครับพอ เดี๋ยวจะชิมมันกันหน่อย โอ้ย อืม อืมมันจะแสบทุกอย่างเลย
เอาเป๊ปซี่ไหม
กำลังหิวเขา
ไม่มีเป๊ปซี่ไม่โค้ก
ชิมมา เอาซักน้ำด้วยนะ
เอาไหม
เอาโค้กกันเลย เดี๋ยวจะลองกินมึงเอาเป๊ปซี่ดีกว่า จะได้เข้ากันกับก๋วยเตี๋ยวร้อนๆโอ้
แม่ไม่เอาเป๊ปซี่
โอเคพอเป๊ปซี่แล้วกัน อู้ นะครับตับมันจะแสบป่ะ โอ้ลวกสุกเลยมีลูกชิ้นน้ำสำหรับผู้ใดมักลูกชิ้น อะไร
พอแล้วกินไม่อร่อย
โอ้ยคีบรสคีบรส คีบรส
หยุดถ่ายได้แล้ว
<laughs> อ่ะแค่นี้ก่อนนะครับกำลังจะกินให้ดูก่อนว่ารสชาติเป็นไง อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
พ่อสรุปก่อน ทำให้แม่กินไม่อร่อยพอแล้ว
โอเคครับ ปรุงแซ่บๆ